ผู้คนเริ่มลุกออกจากที่นั่งไปรับศีลมหาสนิท ถึงช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่แห่งการพบกันแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับฉันว่า รอสักนิด เราอยากให้ลูกดูบางอย่าง ฉันเงยหน้าขึ้นมอง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มของพวกเราที่ไปแก้บาปก่อนเข้ามิสซากำลังรับศีลด้วยปาก พอพระสงฆ์วางแผ่นศีลลงบนลิ้นของเธอ ก็มีแสงสีขาวออกเรื่อทอง แผ่กำจายเข้าสู่ตัวเธอ โอบด้านหลัง แล้วแผ่มาที่ไหล่ แล้วที่ศีรษะของเธอ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า วิธีนี้แหละที่ทำให้เราปลื้มใจ ที่ได้โอบกอดวิญญาณหนึ่ง ผู้มารับเราด้วยหัวใจที่ใสสะอาด พระสุรเสียงของพระองค์เหมือนกับคนที่กำลังเบิกบานใจ ฉันตะลึง เมื่อเห็นเพื่อนคนนี้เดินกลับมาถึงที่นั่ง โดยมีแสงรอบตัวเธอ และองค์พระผู้เป็นเจ้าโอบกอดเธออยู่ ฉันฉุกนึกถึงความมหัศจรรย์ที่เราพลาดไปหลายต่อหลายครั้ง เพราะเราเดินไปรับพระเยซูเจ้า ทั้งๆที่เรายังมีบาปเบา หรือแม้แต่บาปหนัก เรามักจะแก้ตัวว่าไม่มีพระสงฆ์ฟังสารภาพบาปในช่วงเวลานั้น ปัญหากลับไม่ได้อยู่ตรงนั้น หากอยู่ตรงที่เราปล่อยใจให้ตกอยู่ในความชั่วอีกเหมือนเดิม ผู้หญิงมักเข้าร้านเสริมสวย ส่วนผู้ชายก็ไปร้านตัดผมเสียก่อนจะไปงานรื่นเริงฉันใด เราก็ควรพยายามมองหาพระสงฆ์เพื่อขจัดความสกปรกออกจากวิญญาณของเรา ก่อนจะไปรับศีลฉันนั้น เราไม่ควรบุ่มบ่ามไปรับพระเยซูเจ้า เมื่อจิตวิญญาณของเรายังเต็มไปด้วยความอัปลักษณ์ พอฉันเดินไปรับศีลมหาสนิท พระเยซูเจ้าตรัสกับฉันว่า อาหารค่ำมื้อสุดท้าย คือช่วงเวลาที่เราได้อยู่ใกล้ชิดลูกของเรามากที่สุด ระหว่างช่วงเวลาแห่งความรักนั้น เราได้ตั้งสิ่งที่มนุษย์มองว่าเป็นการกระทำที่วิกลจริต และทำให้เราเป็นจำเลยความรัก เราได้ตั้งศีลมหาสนิท เราอยากจะอยู่กับลูกๆต่อไปจวบจนถึงวันสิ้นพิภพ เพราะเรารักลูกเกินกว่าจะทนให้ลูกๆที่เรารักยิ่งกว่าชีวิตนั้น ต้องอยู่อย่างไร้ที่พึ่ง แผ่นศีลที่ฉันรับคราวนั้น มีรสชาติต่างไปจากเดิม เหมือนกับเลือดผสมกำยานที่ซึมซาบไปทั่วสารพาง ฉันสัมผัสรู้ได้ถึงความรักที่เปี่ยมล้นจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ฉันกลับมายังที่คุกเข่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ฟังสิ ต่อมาสักพักฉันเริ่มได้ยินคำภาวนาในใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่แถวหน้าที่เพิ่งไปรับศีลมา สิ่งที่เธอภาวนาในใจก็ประมาณว่า
พระเจ้าค่ะ นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ลูกยังไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าส่งรถ แล้วก็ค่าเล่าเรียนลูกๆเลย พระองค์ต้องหาทางช่วยลูกนะ ได้โปรดเถอะ อย่าให้สามีของลูกเมาหัวลาน้ำแบบนี้อีกเลย ลูกชักจะทนมันไม่ไหวแล้ว ส่วนลูกคนสุดท้อง คงจะต้องเรียนซ้ำชั้นแน่ ถ้าพระองค์ไม่ช่วย เขากำลังจะต้องสอบอาทิตย์หน้านี้แล้ว แล้วก็โปรดอย่าลืมเพื่อนบ้านของลูก ที่จะต้องย้ายออกไปรายนั้นด้วยนะคะ โปรดให้เธอย้ายออกไปทันทีด้วยเถอะ ลูกทนเธอต่อไปไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ
พระอัครสังฆราชกล่าว ให้เราภาวนา แล้วบรรดาพระสงฆ์ก็ยืนขึ้นสวดบทภาวนาปิดพิธี พระเยซูเจ้าตรัสอย่างเศร้าสร้อย ลูกสังเกตคำภาวนาของเธอไหม ไม่มีช่วงไหนเลย ที่เธอบอกว่าเธอรักเรา เธอไม่ขอบคุณเราสักนิดที่เรามอบพระพรให้แก่เธอ ด้วยการลดความเป็นพระเจ้าของเรา ลงมาสู่ความเป็นมนุษย์ที่น่าสงสารของเธอ เพื่อยกย่องเธอขึ้นมาหาเรา ไม่มีคำพูดแม้สักคำว่า ขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าข้า นี่เป็นบทร่ำวิงวอน เหมือนกับของลูกๆแทบทุกคนที่มารับเรา เรายอมตายก็เพราะรัก และเราได้กลับคืนชีพแล้ว เราเฝ้าคอยลูกแต่ละคนเพราะรัก และเรายังอยู่กับลูกก็เพราะรัก แต่ลูกมิได้รู้สำนึกเลยว่าเราต้องการความรักจากลูก จำไว้เถิดว่าเราเป็นผู้มาวอนขอความรักในวาระที่สูงส่งสำหรับวิญญาณนี้ ท่านรู้หรือไม่ว่าพระองค์ผู้เป็นองค์ความรักกำลังอ้อนวอนขอความรักจากเรา แล้วเราไม่ได้มอบความรักแด่พระองค์หนำซ้ำเรายังเลี่ยงที่จะพบองค์ความรักผู้พลีชีวิตเป็นเครื่องบูชานิรันดรเพียงเพราะความรัก ตอนที่ประธานในพิธีกล่าวอวยพร แม่พระตรัสว่า จงตั้งใจให้ดี ลูกทำเครื่องหมายแบบเก่าแทนที่จะทำสำคัญมหากางเขน จงระลึกไว้ว่าการอวยพรคราวนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ลูกจะได้รับจากพระสงฆ์ ลูกไม่รู้หรอกว่าลูกจะอยู่หรือจะตายเมื่อออกจากวัดไปแล้ว ลูกไม่รู้ว่าลูกจะมีโอกาสรับพระพรจากพระสงฆ์องค์อื่นอีกหรือไม่ มือผู้ถวายตัวแด่พระเป็นเจ้าแล้วกำลังมอบพระพรให้ลูก เดชะพระนามพระตรีเอกภาพ ด้วยเหตุนี้จงทำสำคัญมหากางเขนด้วยความเคารพ ราวกับเป็นการทำสำคัญมหากางเขนครั้งสุดท้ายในชีวิตของลูก คนจำนวนมากขาดวัดวันอาทิตย์ด้วยข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น เช่น พวกเขามีลูกสองถึงสิบคน เลยทำให้มาวัดไม่ได้ แล้วคนเราจัดการกับสิ่งที่เขายึดมั่นกันอย่างไร เขาเอาลูกๆมาด้วย หรือไม่ก็ผลัดกันเข้ามิสซาคนละเวลา แต่เรามักจะมีเวลาให้กับการศึกษาหาความรู้ การทำงาน การหาความสำราญ และการพักผ่อนอยู่เสมอ แต่เรากลับไม่มีเวลาแม้แต่จะมาร่วมมิสซาในวันอาทิตย์ พระเยซูเจ้าทรงขอให้ฉันอยู่กับพระองค์อีกสักสองถึงสามนาทีหลังจากเลิกมิสซาแล้ว พระองค์ตรัสว่า หลังมิสซาจบแล้ว อย่าเพิ่งรีบไป จงอยู่เป็นเพื่อนเราสักครู่ และให้เราได้อยู่กับลูก ฉันเคยได้ยินมาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะยังอยู่กับเราอีกสักห้าถึงสิบนาที หลังจากรับศีลมหาสนิทแล้วฉันจึงถือโอกาสนี้ถามพระองค์ พระเจ้าข้า จริงๆแล้ว พระองค์อยู่กับพวกเรานานแค่ไหน หลังจากรับศีลมหาสนิท พระองค์ตอบว่า เราอยู่กับลูกตลอดเวลาที่ลูกต้องการให้เราอยู่นั่นแหละ ถ้าหากลูกพูดคุยกับเราตลอดวัน เราก็รับฟังลูกทุกเวลาที่ลูกพูดคุยกับเรา ระหว่างทำงานบ้าน เราอยู่กับลูกตลอด ลูกนั่นเองที่เป็นฝ่ายจากเราไปเมื่อเลิกมิสซา หรือเมื่อวันฉลองบังคับสิ้นสุดลง ลูกถือวันพระเจ้าก็จริง แต่ลูกก็คิดว่าลูกหมดหน้าที่แล้ว ลูกไม่ได้คิดว่าเราอยากมีส่วนร่วมกับชีวิตครอบครัวของลูก อย่างน้อยก็ในวันนั้น ในบ้านของลูก ลูกมีพื้นที่สำหรับทุกสิ่ง มีห้องสำหรับกิจกรรมแต่ละอย่าง ลูกมีห้องสำหรับพักผ่อน สำหรับทำอาหาร สำหรับรับประทานอาหาร และอื่นๆ แต่จะมีที่ไหนบ้าง ที่ลูกเตรียมไว้ให้เรา ที่นั่นไม่ควรเป็นที่ที่มีแต่รูปบูชารูปหนึ่งที่วางทิ้งไว้จนฝุ่นจับ แต่ควรเป็นที่ที่สมาชิกทุกคนในบ้านรวมกัน ขอบคุณสำหรับวันวันนั้น สำหรับพระพรแห่งชีวิต สำหรับวอนขอสิ่งที่เขาต้องการ สำหรับการขอการคุ้มครอง ขอสุขภาพ อย่างน้อยสักวันละห้านาที ลูกมีพื้นที่สำหรับทุกสิ่ง แต่ลูกไม่มีที่สำหรับเรา มนุษย์กำหนดแผนการของวัน สัปดาห์ ภาคเรียน หรือของการพักร้อน และอื่นๆของตน เขารู้ว่าวันไหนจะได้พักผ่อน วันไหนจะไปดูหนัง หรือไปงานรื่นเริง ไปเยี่ยมญาติ เยี่ยมลูกหลาน หรือพบปะเพื่อนฝูง หรือไปหาความสำราญ แต่จะมีกี่ครอบครัวที่อย่างน้อยเดือนละครั้งคุยกันว่า ให้เราวันนี้เป็นฝ่ายไปหาพระเยซูเจ้าในตู้ศีลเถิด แล้วทั้งครอบครัวก็มาเฝ้าศีลเพื่อพูดคุยกับเรา จะมีสักกี่คนกันที่มานั่งตรงหน้าเรา และสนทนาพูดคุยกับเรา เล่าถึงทุกสุขตั้งแต่พบกันครั้งก่อนให้เราฟัง เพื่อปรับทุกข์ เพื่อขอสิ่งที่เขาต้องการจากเรา เพื่อให้เรามีส่วนร่วมในเรื่องเหล่านี้ จะมีสักกี่ครั้งกัน เราล่วงรู้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความลับที่ฝังลึกอยู่ในความคิดจิตใจของลูก แต่เราก็ชอบที่จะให้ลูกเล่าถึงความเป็นไปในชีวิตให้เราฟัง เราพอใจที่ลูกให้เรามีส่วนร่วม เหมือนกับเพื่อนสนิท เหมือนกับสมาชิกในครอบครัวของลูกคนหนึ่ง โอ้มนุษย์ ช่างสูญเสียพระหรรษทานไปมากมายกระไรหนอ เมื่อเขาไม่มีพื้นที่ให้เราอยู่ในชีวิตของเขาเลย เราต้องการช่วยสิ่งสร้างของเราให้รอด เพราะในช่วงที่เปิดประตูสู่สวรรค์นั้น ท่วมท้นไปด้วยความทุกข์ ความเจ็บปวดทรมาน ระลึกไว้เถิดว่า ไม่มีแม่คนไหน เอาเนื้อของนางมาเลี้ยงลูกของตน เราบรรลุถึงความรักระดับสูงที่สุดแล้ว เพื่อถ่ายทอดบุญกุศลของเรามายังลูกทุกคน มิสซาคือตัวเราเองที่ยืดชีวิตของเราออกไป มิสซาเป็นเครื่องบูชาของเราบนไม้กางเขน ท่ามกลางพวกลูก ปราศจากบุญกุศลแห่งชีวิตและโลหิตของเราแล้ว ลูกมีอะไรที่จะนำมาถวายเฉพาะพระพักตร์พระบิดาเล่า ไม่มีเลย มีแต่ความน่าเวทนาและบาป ลูกสมควรจะมีคุณสมบัติที่ดี และน่าชื่นชมยินดี เหนือกว่าบรรดาเทวดาทั้งหลาย เพราะว่าเทวดาไม่มีโอกาสได้ชื่นชมยินดีกับการรับเราเป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณเหมือนอย่างที่ลูกได้รับ พวกเขาดื่มจากพุน้ำได้เพียงหยดเดียว แต่ลูกที่มีพระหรรษทานในการรับเรา มีทั้งมหาสมุทรให้ดื่มกิน